ครับสวัสดีครับผมประทีป บางพลัดฮะ วันนี้นะเป็นการ ซ่อมจอนะของเรียนกี่ครั้งแล้วนักเรียนรุ่นรุ่นที่สิบสองเนี่ยเรียนกี่ครั้งแล้ววันนี้ฮะกี่ครั้งแล้วทั้งหมดสิบครั้ง วันนี้ ครั้งที่อะไหรแปด
ครั้งที่แปด
อันที่แปด
อีกสองครั้งนะ
ครับ
ก็เรียนจบหมดแล้วแต่ครั้งนี้นะมีการปฏิบัตินะนำเครื่องมาเยอะเลยซ่อมจอนะจอเสียหมดแล้วเนี่ยอันนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องรุ่น รุ่นเก่าก็แล้วกันนะที่จริงมันเป็น LED Samsung รุ่นแรกๆนะเนี่ยเป็น LED หรือ แอล ซี ดี LED รุ่นแรกๆผมถือว่าเป็นรุ่นเก่าก็แล้วกันนะมีรุ่นเก่ารุ่นกลางและรุ่นใหม่ นะเดี๋ยวดูอ่าผมให้ดูตรงนี้มันมาดูนี้ว่ารุ่นเก่า รุ่นเก่าเนี่ยส่วนมากการเสียของจอนะ จะเกี่ยวกับ ซี เค วี ซี เค วี แล้วก็ ซี เค วี บี นะมันจะมี ซี เค วี มันจะมีหนึ่ง สอง สามอันนี้ก็มีหนึ่ง สอง สามแล้วแล้วแต่รุ่นนะถ้ารุ่นเล็กๆก็อาจจะมีแค่ ซี เค วี หนึ่ง สองนะตอนนี้ก็หนึ่ง สองแต่ถ้า อ่ารุ่นรุ่นนี้มันอาจจะมีสามก็ได้นะ ซี เค วี หนึ่ง ซี เค วี สอง ซี เค วี สามแล้วก็ ซี เค วี บี หนึ่ง สอง สามนะแรงไฟ ซี เค วี จะเป็นคู่นะเนี่ย อ่าสมมติหกนะ ซี เค วี บี หนึ่ง อยู่ตรงนี้แล้วก็ ซี เค วี บี มาอยู่นี้นะสลับกันน่ะ ซี เค วี หนึ่ง ซี เค วี บี หนึ่ง แล้วก็ ซี เค วี สอง อ่าแล้วก็ ซี เค วี บี สามเขาเรียกว่า นะสลับกันไปนะ ซี เค วี แล้วก็ ซี เค วี บี นะ เราไปก็ ซี เค วี สอง แล้วก็ ซี เค วี บี สอง คือสลับกันไปเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับแรงไฟ ซี เค วี นะ รุ่นเก่าเนี่ยบางครั้ง มีแรงไฟเลยนะแปดโวลต์อ่ะแปดโวลต์หรือห้าโวลต์หรือสิบโวลต์อ่ะ ส่วนมากจะแปดโวลต์นะเราก็วัดดูดิถึงว่าเขาเขาไม่เขียนเลยนะในปริ้นนั้นเขาไม่เขียนเราก็ต้องวัดไฟดูถ้ามีว่าแปด แปด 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 แปดเราวัดอันนี้ได้ลบหกไม่ใช่เราก็ตัดไป มันจะต้องเป็นคู่นะไม่สี่คู่ก็หกคู่ รุ่นนี้อาจจะหกเราก็ต้องวัดเลยดิอ่าสมมตินี่ลบหกเฮ้ยไม่ใช่มั้งหรือว่าหกโวลต์ไม่ใช่มั้งวัดนี้แปด แปด แปด แปดเราก็ต้องเอาออกไปเราจะไปยุ่งวัดแรงไฟเท่ากันน่ะแปด แปด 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 แปดบางครั้ง แปดจุดหนึ่ง แปดจุดศูนย์ แปดจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยขอให้ใกล้เคียงกันจุดหนึ่งจุดสองไม่เป็นไร บางครั้งก็ได้แปดหมดเลยนะแปด แปด แปด แปดเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็มาตัด อ่านะนะอาการเอาเปิดเปิดเครื่องดูเนี่ยอาการนี้ วันนี้คือการ ซ่อมนะซ่อมเลยนะเรียนที่นี่ซ่อมของจริงนะนี่เขายกกันมาเนี่ยมีตั้งหลายเครื่องเขา อ่านักเรียนยกกันมานะรับของลูกค้าบ้าง รับของ ญาติพี่น้องมาบ้างเห็นไหม ที่จริงมีเสียงนะเราไม่ได้เปิดเสียง เปิดปุ๊บเห็นไหมมันจะมีเส้นอ่าถ่ายใกล้ๆครับมันจะมีเส้นนะ อ่าสังเกตตรงนี้เห็นไหม ภาพเสียจากนี้ขึ้นไปใช่ไหมอันนี้คือภาพดีเห็นไหมภาพดีมีแค่นี้อันนี้ภาพเสียเห็นไหมมันจะซ้อนๆใช่ไหมเนี่ยช่วงนี้มาเนี่ย ซ้อนๆเรามีเส้นเห็นไหมอาการเนี้ยซ่อมจอได้ อ่าถอยไปดู อ่าปิดเครื่องเลยอันเนี้ยอันนี้เป็นรุ่นเก่า อ่าต่อไปนะรุ่นเก่าเกี่ยวกับ ซี เค วี นะอาการเสียนี่เกี่ยวกับ ซี เค วี มันยังไม่มีแรงไฟ ไอ ไอ วี จี เอช โอ ดี ดี วี จี เอช Event นะแต่รุ่นนี้มีนี่รุ่นใหม่ละ รุ่นนี้เป็นรุ่นกลาง รุ่นนี้กลางเอาเปิดเครื่องนี้ รุ่นกลางจะเสียเกี่ยวกับ อ่ามาดู เนี่ย เราอยากรู้ว่า backlight ทำงานไหมนี่ on แล้วนะ on ถ้าปิดคือปิดสีแดงใช่ไหมนี่ on ละเนี่ยเราเคาะดูเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมถ้าเคาะตรงไหนแล้วว่าว่าแสดงว่าไฟสูงทำงานแล้วมาดูใกล้ว่าผมเคาะเห็นจะเห็นไหมว่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เคาะตรงไหนแล้วว่าว่าแสดงว่าไฟสูงทำงานแล้วนะแต่อย่าเคาะแรงเดี๋ยวจอแตกอ่ะโอเคอันเนี้ยปิดเครื่องอันนี้เราจะทดสอบคือ อันนี้คือจอมืดเกี่ยวกับแรงไฟอ่ามาดูมาดูบรรยายหน่อย ถ้าจอมืด อันนี้ภาพซ้อนนี่ภาพซ้อน ภาพซ้อน ภาพซ้อนสีเพี้ยนนะ เต้นเบาๆ โอเคนะอันนี้คือภาพซ้อนสีเพี้ยนนี่รุ่นเก่า ตอนนี้รุ่นกลางรุ่นกลางก็จะมีแรงไฟ ซี เค วี แล้วก็มี V วี จี เอช พูดง่ายคือไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ถ้าเกิดจอมืดนะ V G H V G L แล้วก็ A V D D อ่าจอมืด เกี่ยวข้องกับแรงไฟพวกนี้ วี จี เอช วี จี แอล เอ วี ดี ดี นะใครอยากรู้ว่าแรงไฟนี้มีเท่าไหร่แล้ว ทำไมเสียถึงจอมืดนะอันนั้นเดี๋ยวต้องไปวัดเกี่ยวกับแรงไฟสามจุดนี้ วี จี เอช วี จี แอล เอ วี ดี ดี นะจะรับแรงไฟกี่โวลต์กันแน่ใครอยากรู้มาเรียนนะต่อไปอ่าทดสอบได้เนี่ยเราอย่างเงี้ยสมมติเราเราทดสอบเอาเปิดผมจะทดสอบสายแพนนะ ว่าอาการจอมืดเนี่ย อ่ะถ้าเราทดสอบสายแพนแล้วมันแจ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่ามีการช็อตอ่ะปิดเครื่อง แสดงว่าเดี๋ยวเราก็ไปวัดแรงไฟที่ว่า เอ วี ดี ดี วี จี เอช วี จี แอล อ่าต่อไปมาดูนี่อันนี้คือรุ่นใหม่ ถ่ายนี่ถ่ายนี่ นี่รุ่นใหม่ละก็ต้องมีแรงไฟอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอีก อันนี้ก็คือจอมืดอ่าลองเปิดดิ พูดง่ายอาการจอมืดเนี่ยมันมีตั้งแต่รุ่นแรกๆรุ่นกลางรุ่นใหม่ อันนี้ก็จอมืดไฟสูงทำงานอ่ะกด on นี่ รีโมทอยู่ข้างหลังอะรีโมทรีโมทไหนรีโมทเมื่อกี้เออได้อ่ะ on เลย on เลย อ่านี่นะ on เครื่องเห็นไหมอันนี้ก็จอมืดนะ จอมืดรุ่นใหม่ก็จะเสียจอมืดเหมือนกันนะมันจะมีภาพซ้อนภาพเต้น รุ่นใหม่จะไม่มีภาพซ้อนนะรุ่นใหม่จะมีภาพเต้น นะแล้วก็จอมืดฟังดีนะ รุ่นเก่า ภาพซ้อน สีเพี้ยน ดีนะรุ่นเก่าจะไม่มีภาพเต้น
อืม
จะมีไม่ไม่มีเต้นหยุดเต้นหยุดนะเพราะอะไรอาการเต้นหยุดหยุดคือแรงไฟอะไรรุ่นเก่ามันไม่มีไงรุ่นเก่ามันจะมีแค่ ซี เค วี แล้วก็ วี จี เอช วี จี แอลเอ
เนี่ยอือฮึอือฮึ
วีดีดีปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน ฟังดีนะรุ่นเก่ามีหนึ่ง นี่รุ่นเก่ามี ซี เค วี วี จี เอช วี จี แอล เอ วี ดี ดี นะรุ่นเก่านะมีแค่นั้นนะรุ่นรุ่นกลาง อาจจะไม่มี เอ วี ดี ดี เอ้ยอาจจะไม่มีไอ้ วี จี เอช โอ ดี กับ วี จี เอช Event นะแต่ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยมีนะ จะมีแรงไฟตัวนี้อีกเพิ่มเพิ่มมาคือ V V G H ตัวย่อมันนะโอ
อ๋อออสกับอีเวนต์ โอดีดี
ดีดี แล้วก็ V G H Event อ่ะ E V E N แต่ถ้าการเสียนะไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นใหม่นะถ้าเกิดแรงไฟ วี จี เอช ไม่มี วี จี แอล ไม่มีแล้วก็ เอ วี ไม่มี เอ วี ดี ดี ไม่มีก็เป็นจอมืด อ่ารุ่นใหม่จะมีแรงไฟตัวนี้เข้ามาอีกนะ R V G H O D D V G H E V E N ตัวนี้แรงไฟจะสลับกันบวก แล้วก็ลบลบแล้วก็บวกนะดูดีนะ บวก ถ้า วี จี เอช โอ ดี ดี เป็นบวกข้างล่างนี่ก็ต้อง V เป็นลบแต่ถ้าวัด ตัวบนเป็นลบตัวล่างก็เป็นบวก พูดง่ายคือแรงไฟ วี จี เอช โอ ดี กับ วี จี เอช Event เนี่ยจะบวกลบบวกลบสลับกัน อาการชอบเสียคือภาพดิ้น ดิ้นหยุดดิ้นหยุด เห็นไหม รุ่นใหม่ๆอ่ะมันจะเสียแบบดิ้นแล้วก็หยุดดิ้นแล้วก็หยุด แต่รุ่นนี้ดันไปจอมืดที่จริงเราก็จะมีอาการที่บอกว่าถ้ามันไม่จอมืดมันจะเสียว่าดิ้นหยุดดิ้นหยุดนะเดี๋ยวเราจะต้องไปหาแรงไฟทุกจุดที่ว่าเนี่ยซ่อมให้ได้ อ่ะข้างหลังตอบดิข้างหลังนี่อาการอะไร อาการอะไรอาการเสีย
จอมืด
อ่ะจอมืดไปซ่อมอะไร ผมก็พูดไปเมื่อกี้เนี่ย
วี จี เอช วี แอล
อะไรอีก
โอ โอ เอ วี ดี ดี
อ่าสามอย่าง
อือฮึ
วี จี เอช วี จี แอล
เอ วี ดีดี
เอ วี ดีดี เราก็เรียนไปแล้วไม่เหรอ อ่าที่ผมไล่เนี่ยเอาอ่าเหมือน T-con หรือภาค T-con นะบางครั้งทีภาค T-con ไปอยู่ T-bar ถ้านี้คือมีภาค T-con แต่ถ้าไม่มีนี้มันไปอยู่ที่เมนบอร์ดภาค T-con อยู่เมนบอร์ดภาค T-con อยู่บน T-bar ภาคนะ ไม่ใช่ว่าแผง T-con อะไรถ้ามันไม่อยู่เนี่ยเขาเรียกแผงอะไรอ่ะ ถ้าไม่มีแผง T-con เขาเรียกที่จริงเขาเรียกว่าภาค T-con นะ ภาค T-con มันจะยกไปอยู่ที่เมนบอร์ดก็ได้ยกไปอยู่บน T-bar ก็ได้เขาเรียกภาค T-con เราก็ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับภาค T-con นี้ step แรกคืออะไร เอาไฟสิบสองโวลต์อ่ะผมพูดถึงรุ่นใหม่ละอ่ะสิบสองโวลต์เอาไปเอาไปทำอะไรก่อน
อืม อัพ วี ดี ดี เป็นสิบห้าโวลต์
ฮะเอาเอาไฟสิบสองมาทำอะไร
ไปทำรุ่นนี้นะครับ
รุ่นไหนก็ช่างอ่ะเอารุ่นแต่รุ่น
V
เก่าอ่ะ
V H O D D
นั่น
อัพ วี ดี ดี สิบห้าโวลต์
อ่ะถ้ารุ่นเก่าเอารุ่นเก่าก่อน step การทำงานผมผมผมพูดแค่สามแรงไฟเองผมไม่ได้พูดอะไรเยอะนะจริงมันมีทั้ง V core หกโวลต์ สามจุดสามโวลต์อีกนะแปดโวลต์อีกนะแต่ผมไม่พูดผมพูดแค่สามใน ที่เรียนไปผมพูดแค่สามอย่างที่มัน
V G H
ชอบเสีย
V G H V G L
อ่า
A V D D
step แรกเอาไฟสิบสองโวลต์มาทำ เอ วี ดี ดี มาทำเป็นสิบห้าโวลต์วงจรดี
สิบห้าโวลต์
ซี to ดี ซี คือเอาไฟสิบสองมาอัพเป็นสิบห้าเมื่อทำได้ไฟสิบห้าปุ๊บเอาไฟเอาไฟสิบห้ามาทำ
สิบห้า
วี จี เอช แล้วก็ วี จี แอล แต่ วี จี แอล มันทำต่างหากพูดง่ายคือ เอ วี ดี กับ วี จี เอช ต้องพัวพันกันถ้าเกิดมีการช็อตไม่ว่าช็อต วี จี เอช เอ วี ดี ดี ก็ไม่มีนะหรือ ช็อต เอ วี ดี ดี วี จี เอช ก็ไม่มีสองอันนี้มันพัวพันกันนะ ถ้าสมมุติว่า เอ วี ดี เป็นศูนย์ใช่ไหม วี จี เอช ก็ต้องไม่มีเพราะว่ามันเอาไฟ A เอ วี ดี ดี มาทำเป็น วี จี เอช แต่ถ้าเกิด วี จี เอช ช็อต ก็จะทำให้ เอ วี ดี มีไฟแค่สิบสองโวลต์มันไม่อัพขึ้นละ เพราะว่ามันไม่ได้ช็อตที่ว่า เอ วี ดี ดี นะแต่ถ้าเกิด เอ วี ดี ช็อตจะเป็นศูนย์เลย พูดง่ายคือเราจะวิเคราะห์ว่า วี จี เอช ช็อตหรือ A เอ วี ดี ช็อตก็ไปวัดสมมติอาการจอมืดใช่ไหมจอมืดเกี่ยวข้องกับสามอย่างคือ เอ วี ดี วี จี เอช วี จี แอล ถ้าเราวัดจอมืดเราไปวัด เอ วี ดี ดี ดูถ้ามันมีสิบสองแสดงว่ามันไม่เสีย เอ วี ดี ดี หรอกมันไปเสีย วี จี เอช ตามปกติ เอ วี ดี ต้องได้สิบห้าใช่ไหม
อืม
อ่า วี จี เอช ก็ได้ยี่ ยี่แปดใช่ไหม วี จี แอล ก็ลบสิบห้าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราวัด วี จี เอช เป็นศูนย์ เอ วี ดี ยังมีไฟอยู่นะแต่มีไฟแค่สิบสองแต่ถ้าเกิด เอ วี ดี เสียวัดเป็นศูนย์ วี จี เอช ก็เป็นศูนย์เหมือนกัน ต่อไปรุ่นใหม่เข้ามามันจะมี วี จี เอช โอ ดี ดี วี จี เอช Event เข้ามาเกี่ยวข้องแรงไฟจะสลับกันไปมาบางครั้งเสียค่าก็ นะ ดิ้นดิ้นดิ้นเราก็วัดดูดิตอนดิ้นอ่ะมันจะสลับกันนะ วี จี เอช โอ ดี ดี อาจจะเป็นบวก วี จี เอช O Event จะเป็นลบสลับไปสลับมาเราก็ต้องไปยุ่งแรงไฟที่ว่านี้นะ อันนี้อันนี้คือจอมืดอ่ะผมจะทดสอบนะถ้าจอมืด อ่ะทดสอบฝั่งนี้อ่ะเปิดเปิดเครื่องนี้ เปิดเครื่องเปิดเครื่องนะ on on เอารีโมท on ก่อน อ่าเนี่ยเนี่ยยังจอมืดอยู่ไหมวาบวาบวาบอยู่ไหมเนี่ยไฟสูงทำงานไอ้ backlight ติดแล้วนะยังจอมืดแสดงว่าเราปลดฝั่งนี้ไม่ถูกต้องเอาปิดเครื่องเราก็ต้องมาปลดอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมทดสอบว่าถ้าปลดฝั่งไหนขึ้นแล้วนะจอแจ่มขึ้นมาก็ฝั่งที่เราปลดเสีย นะ อ่าเปิดเครื่อง ถ้าปลดแล้วอีกฝั่งแจ่มขึ้นมา on สังเกตตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะสักพักก็มีโลโก้ขึ้นเงี้ยอย่างเงี้ยซ่อมได้ เครื่องมัน on ช้าจังเลยเห็นไหม มันจะมืดๆหน่อยแต่รถกระรุ่นยังไงแจ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมอย่างเงี้ยซ่อมได้เอาปิดเครื่องเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าปลดฝั่งไหนแล้วยังมืดอ่ะซ่อมไม่ได้ พูดง่ายคืออันนั้นก็จอมืดอันนี้ก็จอมืดแต่นี่ภาพซ้อนแต่มีอีกเครื่องนะใครเอามานะรุ่นใหม่ๆนะที่ว่าเปิดปุ๊บมันดิ้นหยุดดิ้นหยุดพวกนั้นซ่อมได้หมดนะอาการทุกอาการ ซ่อมได้หมดแล้วก็ มันจะมีภาพหยาบอีกนะ ภาพหยาบก็เกี่ยวข้องกับ ซี เค วี นะพูดง่ายคือถ้ารุ่นเก่าอ่ะมันจะมีภาพหยาบ ภาพซ้อนสีเพี้ยนแล้วก็เต้นเบาๆอันนั้นเกี่ยวกับ ซี เค วี อ่า แต่ถ้าจอมืดเกี่ยวกับเมื่อกี้สามอย่างนะ วี พี เอช วี พี แอล เอ วี ดี อ่าแต่ถ้าภาพดิ้นหยุดดิ้นหยุดเกี่ยวกับแรงไฟอะไร
E D Event อ๋อแต่อีเวนต์
อ่าวี เอช โอดี กับ วี พี เอช Event
อืมอืม
ไอ้พวกนี้มันจะเข้ามารุ่นใหม่ๆนะรุ่น Full เอช ดี หรือรุ่น สี่ เค เลยนะพูดง่ายรุ่น สี่ เค พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมได้หมดนะซ่อมจอทั้งนั้นน่ะถ้าใครมาเรียนนะสามารถเนี่ยนำเครื่องมานะเราไปรับซื้อ เราไปรับซื้อตามที่ร้านรับซื้อทีวีมือสองได้เรามาซ่อมเราไปขายก็ได้หรือเรามาติดป้ายรับของยากหรือรับของลูกค้ามาได้เลยแล้ววันที่เรามาปฏิบัติ นะช่วงเช้าก็ทฤษฎีช่วงบ่ายปฏิบัติจริง นะที่นี่สอนทั้ง แอล ซี ดี แอล ดี Plasma เรียนแค่สิบครั้ง นะเฉพาะวันอาทิตย์เก้าโมงถึงห้าโมงเดี๋ยวรุ่น เดี๋ยวอีกสองครั้งจบนะเดี๋ยวรุ่นต่อไปเปิดที่ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดมีนาถ้าใครสนใจเดี๋ยวติดต่อไลน์นะไลน์คือศูนย์หกหนึ่งสามสองสี่เก้าสองสองสองครับผมประทีปบางพลัดครับสวัสดีครับ